ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันพุธเนาะครับเนาะ วันหวยลาวพัฒนาออกนะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนา ของหนุ่มสวนยางนะครับเนาะ ครับลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ห้านะครับเนาะมิถุนายน หกหกนะครับลาวพัฒนาออก เจ็ดห้าหก แปดเก้าห้า ครับส่วนเลขล่างออกหกแปดนะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามของ หนุ่มสวนยางนะครับ แต่ว่าหนุ่มสวนยาง ครับงวดที่ผ่านมาก็หลุดไปเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับเพราะว่า นี่ครับ จันทร์ที่ห้ามิถุนายนหกหกลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางเพิ่นมาบนล่างวิ่งรูดสามกับศูนย์ สามกับศูนย์ก็ถือว่าหลุดไปเนาะ เอฟ ซี เนาะถึงเลขวิ่งเลขรูดเลขจับคู่ ครับก็ธรรมดาเนาะ เอฟ ซี เนาะก็มีเข้ามีหลุดแม่นบ่ครับ ครับวันนี้พ่อแต้มก็สิพามาติดตามต่ออีกนะครับเนาะเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน นะครับ ครับ พุธที่เจ็ดนะครับเนาะ มิถุนายน หกหก ครับ ลาวพัฒนา ครับ ลาวพัฒนาหนุ่มสวนยาง คือเก่านะครับเนาะ บนล่าง บนล่างวิ่งลูด เดี๋ยวเตรียมเบิ่งแน่โทรศัพท์กันส่งมา ครับหนุ่มสวนยางบนล่างวิ่งลูด ห้ากับแปด ครับ ครับงวดนี้มีเน้นนะครับเนาะ ครับ เน้นที่แปด เน้นที่แปดนะครับ จับคู่นะครับเนาะมึงจับคู่กัน จับคู่บนล่าง ห้าหนึ่ง ห้า สอง ห้าสามนะครับ เบิ่งหลักแปด หลักแปดมี แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามครับ หกหางนะครับหกหางเน้นๆเนาะครับเนาะ ครับมีเน้นครับบัดนี้ เน้นที่ แปดหนึ่ง แปดสามนะครับ ครับเน้นสองหางนี่ แต่ว่าตัวบนเน้นห้องมักห้องเก่าเด้อครับเด้อแปดหนึ่งแปด แปดสองห้าหนึ่งห้าสองห้าสามนะครับเนาะ ครับเน้นสองหางนี่ ครับ หนุ่มสวนยางมาแล้วนะครับ พุธที่เจ็ดมิถุนายนหกหกนะครับเนาะลาวพัฒนาหนุ่มสวนยาง นะครับ วิ่งลูดบนล่างห้ากับแปด กสิเน้นที่ห้าที่แปดเนาะครับเนาะวงกลมที่แปดครับ จับคู่ ห้าหนึ่ง ห้าสองห้าสาม แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม ครับ เน้นแปดหนึ่งกับแปดสาม นะครับเนาะแต่ว่าเฮามักตัวไหนเฮากับพิจารณาเอา เอฟ ซี ครับ เอาแต้มก็ขอกราบขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ หนุ่มสวนยางนะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อ ครับแต่ว่าอาจารย์เพิ่นให้มาก็ถือว่า เลขน้อยหางเนาะครับเนาะบ่หลาย แปดนี่คือสิขยันเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับมันก็ออกหกแปด ครับ เอาอันนี้ก็เป็นไปได้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะบ่แน่นอนตัวเลขนะครับ เอาวันพุธเนาะครับเนาะวันพุธที่เจ็ดมิถุนายนหกหกนะครับเนาะลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางครับบนล่างวิ่งรูดห้า กับแปด เน้นที่แปดนะครับ จับคู่ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม เน้นที่แปดหนึ่งแปดสาม นะครับเนาะเอา เออก็มี เอฟ ซี หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มาหาพ่อแต้มอยู่ว่า อยากให้สรุปซีอาจารย์ คือเก่า ครับ โค้งสุดท้ายมือสุดท้ายเนาะครับเนาะก็ประมาณบ่าย เที่ยงกว่าเดี๋ยวจะพากันมาสรุปให้อีกคืองวดที่ผ่านมานะครับเนาะบัดนี้เลขก็เหลือหน่อยหางแม่นบ่ครับ มันก็สิมีหยังพ่อแต้มจำได้ที่เน้นๆมีสามแปดสามเก้า อันนี้คือบ่เน้นปานใด มันก็มีหกแปดห้าแปดแม่นบ่ครับ กับหยังอีกเนาะ ก็ปรากฏว่ามาเข้าหกแปดล่างเนาะครับเนาะ ครับงวดนี้ว่างวดที่ผ่านมาที่สรุปกันสี่อาจารย์ นำกันเนาะครับเนาะ ครับงวดนี้พ่อแต้มกันที่เฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ คอยท่าเบิ่งคอยท่าฟังคอยท่าติดตามกันเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะพ่อแต้มขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม